สนับสนุนผมและพรรค ที่ผม ปั้นมากับมือ แล้วก็พยายามทำงาน เต็มที่ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกกำลังใจ แต่ว่าผมไม่เคยเสียกำลังใจ นะครับ ขอบคุณแต่แต่จะบอกว่าขอบคุณจริงๆ แต่ไม่เคยเสียกำลังใจ เพราะว่า สำหรับผมเนี่ย กำลังใจทั้งหมดก็คือ สิ่งที่เราตั้งใจทำ ไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาชม ไม่ได้ทำให้คนมาด่า ทำเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องทำให้บ้านเมือง นะครับ ผมเริ่มต้นทำพรรคเนี้ย มาเนี่ย ตั้งแต่ไม่คิดว่าจะมีสสด้วยซ้ำ แต่คิดว่าอยากทำพรรคแบบที่เคยคิดจะทำ ไม่มีสสก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้มีพรรคแบบที่ที่จะทำ แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ทำ นะครับ เพราะวันที่ทำตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าลุงตู่จะมาอยู่ด้วย ท่านก็มาเองทีหลังก็ไม่เป็นไร นะครับ ผมก็ ต่อสู้ทุกอย่างมา เพื่อประชาชนตลอดสองปีที่ผ่านมา จาก ปัญหาที่ไม่เคยมีใครบอกทำได้ ผมก็ทำให้ดูว่าผมไม่มีทางขึ้นค่าไฟ และลดลงมาตลอด นอกจากรายได้จะลด รายได้ของกฟผ.จะลดเพราะค่าไฟลด ยังทำให้หนี้ลดตามไปด้วย ตอนผมเข้ามาหนี้กฟผ.มี เก้าหมื่นเก้าพัน ล้าน ค่าไฟ สี่บาทเจ็ดสิบ ตอนนี้ค่าไฟ สามบาทเก้าสิบสี่ หนี้เหลือ ห้าหมื่นสองพัน ไหนบอกว่าไม่ขึ้นค่าไฟแล้วไม่มีเงินจ่ายหนี้ เพราะเขาไปแอบเงินไว้เยอะ ผมก็ไปตามล่าออกมาให้หมด แล้วก็เอามาบริหารจัดการ เสียดาย รอบหน้าตั้งใจว่าจะให้ลงมา สามบาทเก้าสิบ หรือต่ำกว่า สามบาทเก้าสิบ ให้ได้ แต่ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะทำ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่เคยมีนะครับ เพราะว่าสองปี นอกจากไม่ขึ้นค่าไฟแล้วยังลดอีก ค่าแก๊สอยู่ที่เท่าเดิม ไม่เคยขึ้น ไปดูได้ไม่เคยมี แต่ผมทำให้ดูแล้วว่า ผมและรวมไทยสร้างชาติทำได้ ลงมาสี่หมื่นสี่แล้วเหรอ อ๋อ ห้าหมื่นสองพัน มันของปลายงวดที่แล้ว นี่ตัวเลขล่าสุดรายงานว่าหนี้เหลือ สี่หมื่นสี่พัน ก็เท่ากับลดลงมาได้ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านในสองปี นะครับ แล้วก็ค่าไฟประชาชนตัวเลขคราวที่แล้วก็ประหยัดจ่ายค่าไฟน้อยลง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน ที่ทำได้เนี่ย ไม่ใช่พิเศษวิโสอะไรกว่าคนอื่นหรอก เพียงแค่ ตั้งใจทำให้จริงเท่านั้นเอง ทำให้จริง ศึกษาให้จริงแล้วก็อย่าโดนหลอก นะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ผมตั้งใจว่า อำนาจทางการเมือง ถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้ใช้เพื่อตัวเอง เราช่วยบ้านเมืองได้ช่วยประชาชนได้ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเดินแนวนี้ ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ แต่ถ้าใครคิดเรื่องอื่นอยู่ไม่ได้ก็สบายสบาย ไปก็เชิญไป แต่เราก็ยังอยู่ และเราก็จะทำ พรรครวมไทยสร้างชาติอย่างที่ผมทำ ถึงจะเหลือผมคนเดียวก็ทำ ผมตั้งใจว่า รอบหน้า ไม่เหลือคนเดียวนะครับมามากกว่าเดิม โดยเฉพาะในกรุงเทพ ผมมั่นใจ คราวที่แล้วขนาดเราก็ไม่ได้มีกระแส ปรากฏว่า ห้าสิบเขตในกรุงเทพเรามาที่สอง สิบสองเขตต่อท้ายเลย นะครับ เรามาที่สอง สิบสองเขตเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร มารอบนี้เมื่อกี้เล่าให้บางคนฟังไปแล้ว ตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีเมื่อกันยาปีหกหก จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือผมไปไหนก็มีคนมาทัก มีคนมาให้กำลัง